สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้ก็มีโมเมนต์หลังเกมที่บอกเลยว่าสุดยอดมากเลยครับ แน่นอนว่าทีมไทยของเราก็มีความสัมพันธ์อันดีกับกุยเดตติโค้ชของเซอร์เบียอยู่แล้วครับ ตั้งแต่ที่กุยเดตติคุมทีมตุรกีเมื่อครั้งที่แล้ว ทีมไทยก็ได้มีการซื้อยาดมไปฝากกุยเดตติด้วยครับ แล้วมาครั้งนี้หลังจากจบเกมเราก็เห็นโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้น ระหว่างกุยเดติกับชัชชุอรโมกศรีครับ เป็นลูกรักของกุยเดตติจริงๆครับ วันก่อนแอดมินยังจำได้เลยครับ ครั้งที่แล้วที่บุ๋มบิ๋มสวนทางกับกุยเดตติก็ได้มีการยกมือไหว้กุยเดตติด้วย แล้วครั้งนี้หลังจากจบเกม กุยเดตติก็ได้เข้ามาพูดคุยทักทายกับชัชชุอรโมกศรีหัวเสาคนเก่งของเราครับ คงพูดคุยกันถูกคอสุดๆไปเลยครับ กุยเดตติมีการหยอกชัชชุอรด้วย แล้วก็ชัชชุอรมีการยิ้มแย้มแจ่มใส ถือเป็นโมเมนต์ที่สุดยอดมากๆเลยครับ ระหว่างนักกีฬาสำหรับสาวไทยของเราก็ต้องถือว่าเป็นทีมระดับโลกอยู่แล้ว แล้วก็ได้พูดคุยโค้ชระดับโลกอย่างกุยเดตติ สุดยอดมากๆเลยครับสาวไทย